สวัสดีครับ มาพบมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสเข้าครัวอีกครั้งหนึ่งครับ จะทำอะไรกินนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับผม ได้ปลาช่อนนามาจากสุโขทัยครับผม ก็เลยว่าจะทำกินเย็นนี้แล้วก็ ทำไว้กินตอนเช้าครับ เพราะตอนเช้าตื่นแต่เช้าครับ เอาแช่ตู้ไว้แล้วก็ พอออกมาอุ่นกินได้เลยครับผม ก็ได้ไม่ต้องทำตอนเช้านะครับผม วันนี้เสนอมีเมนู นี่ครับ ปลาช่อนนะครับทอดกรอบแล้วครับผม ปลาช่อนผัด ผัดฉ่าครับผม เรียกผัดอะไร ผัดใส่ ต้องโอ ต้นหอม ขิง กระเทียมพริก แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับผม แล้วก็อีกเมนูหนึ่งครับผม นี่ครับ แกงปลาช่อนครับ ผัดพริกแกงครับ ปลาช่อนนาแท้นะครับผม ก็เครื่องปรุงก็มี มะเขือ พริกไทยอ่อนพริก ชี้ฟ้าซอย แล้วก็กระชาย นี่กะเพราครับ สูตรเด็ดเลยครับขาดไม่ได้ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ พริกแกงสุโขทัยผัดเผ็ดครับผม พริกแกงเจ้านี้อร่อยมากนะครับผม นี่ครับ สั่งมา มาเยอะเลยครับ นี่ครับ ครับ มีทั้งพริกแกงผัดเผ็ด พริกลาบลาบสุโขทัยแล้วก็พริกแกงส้มครับ นี่เอามาไว้สั่งมาไว้กินนะครับผม เครื่องปรุงก็มี มี ชูรสรสดี น้ำมันหอย ซอส ภูเขาทอง น้ำปลา แล้วก็ น้ำตาลครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ผัดชาก่อนครับ แก๊สร้อนแล้ว ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่นิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็กระเทียมกระเทียม ลงกระเทียมครับ พอกระเทียมเจียวเริ่มหอมใส่ปลาลงไปครับ ใส่น้ำหน่อยนึงครับ ปรุงรสครับ รสรสดีใส่ลงไป ขาดไม่ได้เลยครับน้ำมันหอยครับ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำตาล นิดหน่อย ใส่น้ำนิดนึงครับ ใส่ขิงลงไปครับ กับพริกหั่น พริกหั่นนะครับใส่ลงไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่อันนี้ลงไปครับ เสร็จเป็นหนึ่งอย่างแล้วนะครับผม นี่ครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ เสร็จเป็นหนึ่งอย่างแล้วนะครับ เหลืออีนี้อีกหนึ่งอย่างครับ แกงปลาครับ ผัดเผ็ดปลาครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ นี่ครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับผม ใส่น้ำลงไปครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เราก็เอาปลาช่อนใส่ลงไปเลยครับผม ไปครับ ต่อไปเรามาปรุงเครื่องกันนะครับผม ใส่รสดีลงไปครับ ใส่ชูรสครับ น้ำปลา ซอสนิดหน่อยครับ พอเนื้อปลามันเริ่มจะสุกนะครับผม เราก็ใส่นี้แล้วก็พริกไทยอ่อนครับ ใส่ มะเขือพริกไทยอ่อนพริกซอย แล้วก็กระชายครับ สีสันเป็นยังไงบ้างครับผม นี่ครับ สุกได้ที่แล้วล่ะครับผม ใส่กะเพราลงไปครับ ใส่เยอะๆครับกะเพราครับ นี่ครับ แกงปลาครับผม แกงปลาช่อนใส่มะเขือครับ สุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวตักใส่จานเลยครับผม เสร็จแล้วนะครับสองเมนู อันนี้เอาไว้กินตอนเช้าครับ เดี๋ยวจะใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ครับ อันนี้เย็นนี้ครับ นี่ครับ แกงปลา สูตรสุโขทัยนะครับผม ท่านใดดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามการรับชมในการทำคลิป ต่อไปนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม คลิปนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ